สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โอ้ลมมาลมมา โอ้โหเปิดถือ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ซึ่งใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวคนดูก็บอกว่าโอ๊ยน้องมิ่งคือมันจะใกล้เสร็จทุกวันเนี่ยก็มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆเนาะ อยู่กับป๋าแซกนะคะ อ้าว <laughs> แล้วก็อยู่กับเสียเต้ยนะคะทุกคน เสียเต้ยสายดัน ไปทางไหนเนี่ย นี่ก่อน อือฮึ โอเคซิกราช โอ้ยหนักน้อยยกจะไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ฮะ ยกดำจะไม่ขึ้น เรียบร้อย มื้อนี้มีผู้สาวมานำบ่เนี่ย เฮ้อ มีบ่ โอ้บ่มี มื้อนี้บ่มีผู้สาว ป๋าคือบ่เอาผู้สาวมานำ เสียบตาเลย แดดแรง ไปแล้วจ้า นี่ก็คือ ใกล้แล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้งพาดูรอบๆ นี่นะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แสงมันเยอะไปมองไม่เห็น หน้าจอเลย เสียบปลั๊กหรือนะเดนี้ ระวังระวังนะคะ มาแล้วเหลืองอร่ามงามแท้ ปฏิว่า อันนี้คือเงียบเหงาเด้ โอ้มันก็เงียบเหงาทุกวันแหละเนาะ ช่างน่าเศร้า โอ้ใส่เยอะมาก เสียเต้ยก็รอดันเลยนะจ๊ะ รอดันเลยจ้า ดันอย่างเดียวจ้า โอเค ขณะนี้เวลา เท่าไหร่ดอก จะเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย หรือว่ายังไม่11 โมง ประมาณ10หรือ11 โมงเนี่ยทุกคน พี่เต้ย <laughs> ว้าย อย่าทำ เห็นยังไม่ตื่นแล้วแกล้งเลยนะ มาดูเสียเต้ยสายดันอีกเช่นเคยนะคะ สายดันประจำทีมงานนะคะ ทุกคนเมื่อคืนฝนไม่ตกเราจะพาเข้าไปดูในบ่อด้วยนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง ว่าเมื่อวานน่ะมันเฉะใช่ไหมแล้วก็แต่เมื่อวานมันก็เริ่มแบบ ทั้งวันเนาะมาวิ่งทั้งวันมันก็เริ่มแห้งๆแล้วแหละเรามาดูวันนี้นะคะว่าวิ่งสบายหรือเปล่า มีรถไถซิ่งด้วยค่ะ โอ้ รถไถซิ่ง เสียงดังว่ะ โอ้เขาขนมันด้วย เออ มันคือทรงเออๆวะ <laughs> ยังไม่ชินเลยอะ โอ้ น้องมิ่งเนี่ยต้องฝึกนานนะทุกคนกว่าจะได้อย่างงี้ เพราะว่า กองหนึ่งครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะน้องมิ่งอ่ะ <laughs> กองหนึ่งครึ่งชั่วโมงอะนะ ก็ไม่อยากจะ มาแล้วจ้า โอ้ ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แบกซะ ทุกคนคือพ่ออ่ะพ่อจะปล่อยเกียร์ว่างเลยนะทุกคน พ่อ มันไม่หนัก นั่นแหละไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเนินใช่ป่ะพอปล่อยมามันยาวมาถึงนี่นะถึงนี่ยังไหลแรงอยู่นะทุกคนเกียร์ว่างอะมา นี่ว่าไหลได้ถึงนู่นน่ะ จริงๆได้ถึงนู่นเลยอ่ะ พ่อเทไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปกับพ่อเลยดีกว่า เดี๋ยวพ่อเทเสร็จก่อน ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค